ปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติกืดกืด เฮ้ยตบทำไมเนี่ยนี่อาจารย์นะเนี่ย
อะไรก็อปัตติเยอปัตติยาเถเถอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะมัน
ท่องอย่างอื่นไม่เป็นไง
มันเป็นคาถาส่วนตัวของอาจารย์
โอ้โหลูกเด็กเด็กแดงแถวบ้านจำได้หมดแล้วเนี่ย
ดีดิให้จำแม่นๆท่องบ่อยๆอาจารย์จะได้ดังเขาจะได้รู้จักอาจารย์หน่อยกันไปทั่ว
โอ้โห
ทำไมท่องคาถานี่ก็หากินไม่ได้สิวะ
อาจารย์ ถอนผมดำซะบ้างนะ
เขาไม่จะถอนผมงอก
แต่ถอนผมงอกคงจะหมดหัวอาจารย์
โอ้โหมันก็เหลือแต่ผมทำ3-4 เส้นเหมือนนกทวิตตี้
น่ารักดี
ล้อเล่นอาจารย์
หรือแองกี้เบิร์ด มองอะไรวะสงสัยอะไรวะ
มองปากอาจารย์
ทำไมอ่ะ
ไปโดนอะไรมา
ปากที่เป็นแผลเนี่ยเหรอ
ถูกต้อง
พูดแล้วจะหาว่าคุยนะ อาจารย์เนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นนักเลงคนหนึ่งพอมาเป็นอาจารย์นี่ก็ลดละเลิกหมดแล้ว นี่เพราะเป็นความปากพร่อย ไปต่อว่าลูกศิษย์
ทำไมอ่ะ
มันก็จัดการเอาสิ
เอามีดฟันเหรอ
เตะปากเขานี่ดิเล็บนิ้วโป้งไปตัดยาวเบื้อยเลยเตะปุ๊บทะลุนี่ยันเหงือกนี่ ฟันหายไปเลยมันเนี่ย
ไปไหนอาจารย์
ติดไปกับเล็บตีนมันนะดิ
อาจารย์ที่
โหดมากเลย
ผมก็อยู่กับอาจารย์นานสงสัยว่าจะถามหลายเที่ยวแล้วไม่กล้าถาม
ถามอะไรอ่ะ
ทำไมอาจารย์ต้องมาตั้งสำนักอยู่ที่นี่ด้วย
เอ้าก็มันเป็นที่ของอาจารย์
ที่นี่มันที่วัดนะอาจารย์
อาจารย์จะเล่าให้ฟังนะ คือปู่ของปู่อ่ะ เป็นอัครมหาเศรษฐอาหาร
เศรษฐี
อัครมหาเศรษฐีอาจารย์พูดผิดขออภัยร่ำรวยมีที่เยอะแยะแล้วมรดกตกทอดพอเขาตายกันไปตายกันไปก็มาถึงอาจารย์ที่ทั้งหมดก็เป็นของอาจารย์อาจารย์ก็แก่อายุมากแล้วไม่รู้จะทำไมก็ยกที่ให้วัด
โอ้ที่อาจารย์เนี่ยทั้งวัดเลยนะ
ไม่เฉพาะที่ปูเสือเนี่ย นี่ของอาจารย์
โอ้ อุ้ย อาจารย์
ฮะ
นี่มันเมนเผาศพเนี่ย
เอาแล้วมึงเห็นเป็นเทาเฮาไง ไอ้บ้าก็เมนเผาศพคนเราเกิดแก่เจ็บตายมันหนีกันไม่พ้นหรอกเว้ย ตายไปก็ต้องขึ้นเมน นี่อาจารย์มองอนาคตว่าอนาคตข้างหน้าอาจารย์ต้องตายอาจารย์ก็เลยมารอที่เมน
ออกมาตั้งสำนักอยู่ที่นี่
ใช่
แล้วเกิดมีเผาศพกันอาจารย์
ก็นับว่าโชคดีของอาจารย์อาจารย์ก็จะได้รับจ็อบไง
รับจ็อบอะไร
เป็นสับปะเหร่อดิ
โอ้ยสองเด้ง
มัดตาสังกับ200แล้วไหนจะแบกศพเข้าเมนทำพิธีอีก300 500แล้วจะมีเผาทุกวันอย่างนี้อาจารย์รวยไหมเล่า
โอ้ดีเนาะอาจารย์
ฮะ
มีคนมา
อ๋อ
เฮ้ย ลูกค้ามาลูกค้ามาลูกค้ามา
อาจารย์เดี๋ยวมีแขกมานะผมลาก่อนนะอาจารย์นะ
โชคดีโชคดีโชคดี
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอานั่งเป็นที่เป็นทาง
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีสวัสดีสวัสดีนี่มีเรื่องทุกข์ใจกันมาใช่ไหมลูก
เฮ้ยไม่น่าเชื่อทำไมรู้ได้ยังไงว่าเรามีเรื่องทุกข์ร้อนมาหาเขา
โอ้ยส่วนมากถ้าสบายดีจะไม่มาหาอาจารย์หรอกที่มามีทุกคน
อ๋อ คือผมอยากจะให้อาจารย์เนี่ยไปช่วยปราบ
ผีตายท้องกลม
เฮ้ย
รู้อีกแล้วอ่ะ
อาจารย์รู้ได้ไงครับว่าผีตายท้องกลม
เคยเห็นคนตายท้องแบนไหม จะมีแค่เฉพาะหมาที่ตายท้องแบนเพราะ10 ล้อมันทับ
แต่ผมเคยเห็นอาจารย์ตายท้องแบนเนี่ย
คนตายท้องแบนเหรอ
ใช่
ยังไงอะ
ตายในเรือ
เรืออะไรวะ
เรือท้องแบนไงอาจารย์ เมาแล้วแทงกันตายในเรือ
ตลกมากนะมึงเนี่ย
อุ้ย
นี่อาจารย์นะไม่ใช่ของล้อเล่น
อย่าไปล้อเล่นนะ
ขอโทษครับอาจารย์
คือที่พวกเรามาเนี่ยอยากจะให้อาจารย์ไปช่วยปราบผีแม่นาคจ้ะ
แม่นาคตายท้องกลม
ใช่ ก็อยากจะให้อาจารย์เนี่ยปราบยังไงก็ได้ที่แบบไม่ให้เขามาหลอกมาหลอนเราอีกอะจ้ะ
ใช่
คือให้มันจบสิ้นไปเลย
ถูก
วิญญาณเขาไม่มารบกวน
ใช่
อย่างนี้ต้องทำพิธีเรียกดวงวิญญาณลงหม้อ
อ๋อใช่ใช่ลงหม้อแล้วจับถ่วงน้ำไปเลย
ว่าแต่ว่าจะเอาหม้อเล็กหรือหม้อใหญ่
แล้วมันราคาไม่เหมือนกันเหรอ
ราคาไม่เหมือนกัน
หม้อใหญ่เท่าไหร่อะ
หม้อใหญ่1,800
แล้วหม้อเล็กอะ
ก็1,800
เฮ้ยทางนั้นเอาหม้อใหญ่
หม้อใหญ่หมดเหลือแต่หม้อเล็ก
หม้อแบบไหนเป็นหม้อดินที่ใส่แล้วมีผ้ายันปิดข้างหน้า
อ๋อต้องการแบบหม้อดิน
ใช่ครับ
กินเนื้อป่ะ
ไม่กินครับใส่
ไม่กินเนื้องั้นเอาเป็นชุดพวกทะเลไป
โอ้ก็ได้
วุ้นเส้นเอาเยอะไหม
วุ้นเส้นไม่ต้องมากเดี๋ยวอืด
ประกาศขาวอ่ะ
ประกาศขาวแล้วก็เน้นผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ครับ
เอาช้าทำไมเราติดไฟร้อนๆเตรียมให้เขาชุดหนึ่งชุดเล็ก
ขอน้ำเปล่ามาด้วยนะ อันนี้อะไรเนี่ยอาจารย์ ผมให้ไปปราบผีเอาลงหม้อถ่วงน้ำนี่มาชวนกันกินจิ้มจุ่มบ้าเปล่า
อาจารย์ล้อเล่นเห็นเครียดๆกันมาก็อยากให้คลายเครียด
ไปตอนนี้ด้วยไปปราบตอนนี้เลยอาจารย์